สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดพิซซ่าค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้หนูสิพาผสมแป้งก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้หนูก็บ่ได้เก่งพอสิได้แบบเอ่อบอกวิธีอิหยังได้เด้อค่ะพี่น้องหนูก็เฮ็ดตามสูตรตามหนังสือคือกันค่ะ แป้งสาลี่ค่ะเมื่อกี้แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะพี่น้อง แล้วก็ ยีสต์นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำอุ่นค่ะ อันนี้หนูก็เบิ่งตำราเอาคือกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันเลยจ้า เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเฮาหมักแป้งพักแป้งไว้สองชั่วโมงค่ะนี่ค่ะฟูขึ้นมาสิละค่ะ ที่นี่เฮาก็สามารถนวดแบ่งแป้งค่ะพี่น้องแบ่งแป้งเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นจ้ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากพยายามเฮ็ดให้มันกลมแล้วค่ะพี่น้องก็สิได้แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยจ้าพี่น้องว่าเราจะใส่หน้าอีหยังใส่หยังเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเราเตรียมหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมา แต่งหน้ากันเลยจ้า เอาละค่ะพี่น้อง ทำกินเองหน้าเน้นๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันค่ะ หนูสิอบด้วยหม้อลมร้อนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า เนี่ยบางคนเพิ่นบ่มีเตาอบเตาหยังเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิพาอบในหม้อลมร้อนค่ะ มาดูกันว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใดค่ะ แล้วล่ะจ้าพิซซ่าค่ะพี่น้อง อบด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะพี่น้อง ที่จริงหม้อนี้ใช้อบไก่อบหยังสิดีค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หนูเอาลองมาอบพิซซ่าเบิ่งค่ะ ก็นับว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้อง เราต้องกลับค่ะ กลับแป้ง เอ่อ หนูแนะนำว่าถ้าเราสิอบพิซซ่าด้วยหม้อนี่ค่ะ แนะนำว่าให้อบแป้งก่อนค่ะ ค่อยมาแต่งหน้า เพราะว่าให้แป้งมันสุกจักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ ค่อยมาแต่งหน้าใส่ชีสใส่ไส้กรอกอิหยังซี้ค่ะ สิอบต่อไปสิแซ่บกว่านี้ค่ะพี่น้อง นี่จ้า อันนี้ก็นับว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เฮ็ดก็บ่ยากค่ะ ผสมแป้งผสมหยังก็บ่ยากปานใดค่ะ เฮ็ดง่ายง่ายบ้านบ้านคือเก่าค่ะ ขนาดอันนี้คือครั้งแรกของหนูเลยค่ะ ตั้งแต่ผสมแป้งเฮ็ดแป้งเฮ็ดหน้าเฮ็ดทุกอย่างคือ คือนี่ล่ะค่ะครั้งแรกของหนูที่เฮ็ดพิซซ่าแบบ แบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตาบ้านบ้านคือเก่า มาจ้า มากินด้วยกันมาลองชิมเบิ่งค่ะพี่น้อง